ครับผม วันนี้ก็เป็นวัน ที่อากาศสดใสมากครับ ก็สวัสดีกันครับ FC ช.ช่างเมฆครับ ตอนนี้เรา ทำลูกดอกอยู่นะฮะแต่ว่า <laughs> เห็นอากาศดีๆแดดดีๆเดี๋ยวขออนุญาต ไปยิงปลาสักแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยว ปิดอุปกรณ์ก่อน นะวันนี้ก็ หนีงานแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เตรียมของขึ้นรถหมดแล้วฮะ เป็นปืนยาวกับกระเป๋าสัมภาระ เดี๋ยวที่ขาดไม่ได้ก็คือ กระเป๋าตังค์ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พุ่มเลยครับ ครับตอนนี้น้ำในคลอง มีจำนวนมากฮะตะกี้เข้าไปดูหมาย ที่ยิงชะโดแล้วน้ำท่วมทางเข้าอะ ก็เลยวิ่งมาดูที่ประตูน้ำ ตะกี้มาชะโงกหน้าดูแล้วเจอปลาอยู่ตัวเป็นปลาค้าว ที่ถูกใบพัดตัดหัว ตัดหาง ใบพัดของระบบปั๊มน้ำมันเนาะ ยี่ลอยอยู่ตรงนี้เนี่ย น่าจะเป็นปลาค้าวนะ ยังสดๆอยู่เลยนะเดี๋ยวผมจะยิงขึ้นมา เนี่ยเอาอะไรจับไม่ได้ฮะเดี๋ยวเอาปืนยิงเราเลย คอยดูกันนะฮะ เนี่ยได้แล้วครับเป็นปลาที่มันหลง อยู่ในระบบประตูอะฮะ น้ำมันจะดูด มอเตอร์มันจะดูดปลา เข้าไปในใบพัด ใบพัดก็จะตัดหัวตัดตัวออกจากกัน นี่ฮะเป็นปลาค้าวนะฮะ ใหญ่อยู่นะครับเนี่ย นี่ยังสดๆอยู่แล้วเนี่ย นี่ฮะ เลือดยังแดงแป๊ดอยู่เลย เข้าตรงร่มนะนี่ เห็นไหมฮะ ยังสดอยู่เลยนะครับเนี่ย เหมือนเพิ่งโดนมาสักครู่เนี่ยเห็นไหมตัวยังนิ่ม มันยังลื่นอยู่เลยครับ ทีนี้หัวได้แล้วแต่หางไม่รู้อยู่ไหน ท่อนหัวนะ ท่อนหัวได้ไหม ท่อนหางไม่รู้อยู่ไหน โดนใบพัดตัดขาดครับ น้ำแรงใบพัดแรงมากเวลาดูด จะมีพวกปลากายนะแล้วก็ปลากระสร้อยน้อยๆฮะโดน ใบพัดตัด ลอยอยู่ตามขอบเขื่อนเนี่ยเยอะครับ เดี๋ยวต้องเราตามหาหางก่อนไม่รู้หางมันจะลอยแบบ น่าจะไม่ลอยเพราะว่า ส่วนนี้ของปลาค้าวเนี่ย ส่วนนี้ของปลาค้าวมันเป็นก็เรียกถุงลมอยู่ตรงนี้เนาะ ถุงลมมันก็เลยพยุงตัวมันลอยได้นี่สดๆเลยนะเนี่ยนี่นิ่มอยู่เลยครับตัวยังนิ่มอยู่เลย มันยังเมี่ยมอยู่เลยฮะยังไม่มีหรอก ยังพูดไงว่าโดนเมื่อกู้สักพักเนี่ย โอ้กดเส้นเลือดกดทีนี้นี่ยังเต้นอยู่เลยฮะ เนื้อเต้นอยู่เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปตามหาหางกัน <laughs> เมื่อปีก่อนๆนะฮะ นานหลายปีแล้วล่ะเขาเปิดประตูดันน้ำออกไปเงี้ยแหละ น่าจะปีห้ากว่าๆที่น้ำจะท่วมเนาะ เขาดันน้ำออกโอ้โหตรงนี้นะฮะ เนี่ยตรงแนวต้นไม้เนี่ยนะ แต่ก่อนมันทึบกว่านี้ มันจะมีปลาแรดตัวใหญ่ๆฮะ มันว่ายสวนน้ำมาจากแม่น้ำ เข้ามาตรงเนี้ย ผมเอาปืนยิงไม่ถูก ยิงไม่ได้ยิงไม่เข้าตัวมันใหญ่จัด นานแล้ว รุ่นตั้งแต่ปืนยังไม่อัปเกรดมาเป็นระบบใหม่เหมือนแบบนี้ปืนผมทำเองอะเนาะ ยิงปลาแรดตัวใหญ่ๆไซส์4 โล 3 โล 4 โลงั้นนะ ปืนก็ไม่ค่อยดี ยิงได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ส่วนมากจะเป็นไม่ได้บ้าง <laughs> ไอ้ได้บ้างนะไม่ค่อยมี ในปีนี้มาเจอปรากฏการณ์อีกแล้วฮะฝนตกมาหลายๆวันครับก็เลยทำให้น้ำ ด้านในอะนะด้านในเขตชลประทานเขาเรียกว่ากัดน้ำไว้อะ ท่วมนาไปแล้วเมื่อกี้ผมวิ่งไปที่หมายที่ยิงปลาชะโดนะต้นจิกอะหมายเตี้ยๆนะ น้ำท่วมไปแล้วท่วมนาตรงนั้นไปแล้ว ก็เลยวิ่งเลาะมาดูประตู ได้ข่าวว่าเขาเปิด น้ำที่ประตูก็เลยมาเจอ ปลาค้าวตัวนี้ลาบปากครับ ชิ้นนี้เป็นโลเลยนะเนี่ย แต่หัวกับหาง น่าจะจมน้ำอะ อยู่ในส่วนของนู่นอะ เดี๋ยวอีกทีก็ลอยมาตอนที่มันเน่าแล้วแค่นั้นนะ ไม่รู้ว่าจะมี ปลา แรดเข้ามาป่ะเดี๋ยวรอดูกันเผื่อมีเดี๋ยวนั่งเฝ้าดูกันสักชั่วโมงสองชั่วโมงฮะ โอเคครับ นั่นครับนั่นอีกตัวฮะ เดินมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นปั้นจันเขาตอกไว้แล้วนั่นซากปลาค้าว เห็นไหมครับ ตัวขาวๆเลย หัวขาด อันนั้นเน่าไปแล้วฮะ อันนั้นไซส์ประมาณกิโลกว่าเกือบ2 โล ที่โดนใบพัดมันดูดนะ พัดมันดูดเข้าไปตัดหัวเลย ตัวนี้หัวขาด จะได้ครับจะได้เนื้อ ลอยอืดเลยครับ อยู่ใต้น้ำคงเป็นเมื่อวานนะเขาเปิดน้ำเมื่อวานนี้ แล้ววันนี้วันที่2คงโดนเมื่อวานนะตัวนี้ ใต้นี้จะเป็นเสาเข็มทั้งหมดนะ เสาไอ้เนี่ย เขาจะเอาปั้นจันมาตอกเสาเข็มเพื่อจะสร้างสะพาน แล้วทีนี้เกิดน้ำท่วม ผมก็ไม่ได้ออกจากบ้านมาหลายวันนะเพิ่งจะออกมาวันนี้เพิ่งจะมาเจอเนี่ยแหละ สดๆตัวนั้นก็สดๆเลย เพิ่งจะตายเมื่อ แป๊บๆเนี่ยแหละ เนื้อยังนิ่มปล่อยอยู่เลยฮะแต่ส่วนหัวกับหางไม่มี ตัวนี้ หัวไม่มีฮะตัวอยู่ครบ โอเค ตอนนี้เราเหมือนกับเราเจอชิ้นส่วนหัวปลาค้าวครับ ส่วนหัวตัวนั้น ตอนนี้กำลังใช้ความพยายาม เสี่ยงความตาย นี่ครับ ยังอ้าปากหายใจอยู่ครับเนี่ย นี่ครับยังอ้าปากหายใจอยู่นะฮะ นี่ที่ส่วนหัว ไม่ตายยังไม่ตายนะ ยังดิ้นอยู่นะ เห็นไหมฮะยังดิ้นอยู่ นี่คือส่วนหัวที่เราเจอ ส่วนหัวยังไม่ตายแล้วยังดิ้นอยู่นะ ส่วนหางเราได้ไปแล้วลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่อง เดี๋ยวไปใส่รถก่อนนะ นี่หัวมัน <laughs> วันนี้ได้หัวกับตัวละ ทีนี้เหลือหางละ หัวไม่ตายฮะเนี่ย เห็นไหมเลือดยังแดงแป๊ดอยู่เลย ยังไม่ตายฮะยังหายใจอยู่ นี่ส่วนตัวเฮ้ยคนละตัวนี่หว่า คนละตัวครับอันนี้หัวขาดฮะ เห็นไหมนี่ยังสดๆอยู่นะเนี่ยยังดิ้นเลยอันนี้หัวขาดแต่นี่หางขาดเอาแล้ว ไม่ใช่ตัวเดียวกันคนละตัวครับ โอเคไปดูตัวอื่นกัน นี่ฮะ ตัวนี้ปลาอะไรไม่รู้ กระสร้อยมั้ง โอ้ปลากระสร้อยฮะนี่ฮะหางขาด ตะกี้ก็เห็นซาก อยู่ตัวใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเราจะพยายามเดินไปฮะ เสี่ยงกับตกน้ำนิดนึงฮะ <laughs> เราต้องค่อยๆไปฮะเพราะว่าไม้เขาไม่ได้ตอกไว้นะ ไม้เขาวางไว้เฉยๆ ไม้เขาวางไว้เฉยๆนะ นี่ตัวละเจอแล้วปลากระสร้อยอีกตัว มีแต่ส่วนหัวนะถ้าส่วนหางน่าจะตามน้ำไปแล้วล่ะ นี่ครับ ยังไม่ตายนะเนี่ย ยังไม่ตายฮะ แต่ว่า หางไม่มี ยังอ้าปากปะงับปะงับงับอยู่นะ หางไม่มี โอ้ my god เดี๋ยวลองเดินดูกัน เผื่อจะเจอแจ็คพอต ปลาค้าวอีกตัวสองตัว โอเค วันนี้ไม่ได้ออกยิงปลาซะแล้วออกหาเก็บปลาซะแล้ว นี่ครับนี่ ตัวนี้เป็นปลาฉลาก นี่ฮะ เน่าไปแล้วเห็นไหมฮะ ขาวแง เน่าไปแล้วหัวแตกไปเลย หัวแตกไปเลย คงมาได้แค่นี้แล้วมั้งเรา ถ้าเลยไปกว่านี้เดี๋ยวก็ได้ลงไปอาบน้ำเนี่ย โอเคครับ ไม่น่ามีแล้ว เพราะว่าตะกี้อยู่บนสะพานแล้วมองเห็นลงมา แล้วก็ตรงนู้นมีซากหัวอยู่ตวง ที่มองอยู่บนสะพานนะมีซากหัวมัน โอเค กลับไปดูย้อนกลับไปดูทางนู้นก่อน เผื่อเจออีก ตัวหนึ่ง ยังสดๆอยู่เลยครับ ตรงนั้นนะไกลหน่อย น่าจะไปเอาไม่ได้ครับ แต่เข้าเหมือนกัน เดี๋ยวลงไปไกลๆให้ดูนะตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เบลเลอร์เลยฮะ เพราะว่าตรงนี้ น้ำมันดันออกมาพอดีนี่ ชิ้นส่วนมากมาย แต่ตัวโน้นมัน ยังสดๆอยู่ฮะ พอๆกับตัวตะกี้นี้หรือเปล่ากระดิกหางนิกๆๆอย่างนั้น มาถึงที่กันแล้วครับ ตอนนี้ต้องเล่นอาวุธยาวแล้ว ตะกี้กลับบ้านไปกินข้าวมาแป๊บหนึ่ง นู่นนะปลาค้าวตัวนะ ตัวนู้นตายไปแล้ว เน่าไปแล้ว แล้วเราจะมาดูหัวไอ้ตัวนี้ว่ามันจะ ใช้ได้หรือเปล่า เนี่ยนะเห็นไหมฮะขาวๆ ว่าแต่สวิงจะถึงหรือเปล่าโอ้ ไม่ได้ก็ใกล้เคียงครับ ไม่หลง เอาละ อันนี้ก็สดๆครับ อันนี้ก็สดๆแต่ นี่ฮะเนื้อยังนิ่มอยู่เลยฮะ ตัวใหญ่นะเนี่ยแต่หัวอย่างเดียวนี่ก็เป็นกิโลแล้ว แต่ตัว <coughs> ไม่รู้ไปอันตรธานอยู่ไหนฮะ ตัว หัวอยู่นี่ ตัวก็จมน้ำอยู่ใต้เนี่ยฮะ นั่นมีตัว มันมีหัวหนึ่งฮะ ที่เราเห็นนี่ก็ 2-3 ตัวแล้ว หนึ่งตะกี้เอาไปสองเนาะ นี่ตัวมันสามนู่นตัวมันสี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะช้อนได้ป่ะ โอเคครับ ครับเสร็จแล้ววันนี้เราออกมายิงปลาชะโดกัน แต่ว่าน้ำท่วมหมายฮะ หมายนู้นไปดูแล้วน้ำท่วม เข้าหมายไม่ได้หมายต้นจิก ก็เลยวิ่งมาดูที่หน้าประตู ได้ข่าวว่าเขาเปิดประตู ก็มาเจอปลาค้าว ที่เห็นซากลอยก็ สองตัว แล้วที่เราจับได้ตะกี้เนี่ยเนาะ สองหัวกับหนึ่งตัว ไม่มีหาง แต่ส่วนที่ตัวมันเป็นหัวน่ะ หางมันคงจมน้ำอยู่ในนี้แหละ อยู่ใต้น้ำตรงหน้าประตูนี่แหละเสียดายมันฮะ น่าจะได้มาเป็นอาหารของเราเนาะ กับก็ต้องมาเน่าลอยอยู่ตรงนี้ เนี่ยเราจะลอยแบบอีตัวนู้นนะฮะตัวตรงนู้นมันจะมี อยู่ตัวลอย ฟ่องเลยก็คงเป็นพรุ่งนี้ถึงจะลอยอีปลาค้าวสองลำตัวเนี่ยเนาะ แต่ตอนนี้ก็ได้ไป สองตัว หนึ่งตัวกับสองหัว <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรฮะไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรก็เอาคลิป สนุกสนุกลงไปครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันครับว่า สนุกแค่ไหนกับการหาปลาโดกันได้แต่ได้ปลาค้าวแทนโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ